สิ่งที่พิมพ์จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่พิมพ์ได้รวบรวมมาจากหลายๆคำถามนะคะ ที่เป็นคำถามยอดฮิตนะคะ ที่ลูกค้ามักจะเข้ามาปรึกษาพิมพ์ตลอดนะคะ เพราะว่ามันมีหลายท่านนะคะที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับว่า ฉันมีรายได้เท่านี้ฉันต้องยื่นแบบไหมนะคะ หรือว่าใครบ้างที่ต้องยื่นแบบ แล้วฉันไม่ยื่นแบบได้ไหมนะคะ ถ้ายื่นแบบแล้ว เหมือนกับว่าฉันจะต้อง เข้าสู่ระบบแล้วก็โดนเป็นที่จับตามองของสรรพากรหรือเปล่านะคะ พิมพ์ก็ได้สรุปมาเป็น 4 สิ่งนะคะที่คนมาเข้าใจผิดเกี่ยวกับภาษีเงินได้นะคะ มาไว้ในคลิปนี้นะคะ
Sorry ass DJ.
คลิปนี้นะคะพิมพ์จะมาเล่าเกี่ยวกับ 4 สิ่งนะคะที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับภาษีเงินได้ 1 เลยนะคะ คำนวณแล้วไม่มีภาษีต้องเสีย จะต้อง ยื่นแบบหรือเปล่า นะคะ ส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าฉันไม่มีภาษีต้องเสียนะคะฐานเงินได้ฉันไม่ถึงต้องเสียภาษี ไม่จำเป็นต้องยื่นแบบก็ได้ แต่จริงๆแล้วนะคะ ตามกฎหมายแล้ว คนที่มีเงินได้ตั้งแต่ 120,000 บาท เฉพาะเงินเดือนอย่างเดียวนะคะ แต่สำหรับคนที่มีเงินได้อื่นด้วยอย่างเช่นทำงาน มีเงินเดือนประจำด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วย หรือมีรายได้จากค่าเช่านะคะ หรือรายได้อื่นก็ตามนะคะ ถ้าคุณมีรายได้อื่นด้วย 60,000 บาทนะคะ ต่อปีคุณก็ต้องมีหน้าที่ยื่นแบบภงด 9091 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ตัดประเด็นนี้ไปได้เลยนะคะว่า คุณ ไม่ต้องยื่นแบบภาษี เพราะถ้าหากคุณไม่ยื่นแบบนะคะ คุณมีความผิดจะต้องเสียค่าปรับนะคะ ฉบับละ 200 บาทเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีรายได้ถึงเกณฑ์แล้วต้องยื่นแบบนะคะ แล้วแต่ว่าคุณจะต้องยื่นแบบอะไรภงด 90 หรือภงด 91 นะคะ สิ่งที่ 2 ก็คือ ถูกนำส่งภาษีหัก ณ ที่จ่ายไว้แล้ว ไม่ต้องยื่นแบบก็ได้อยู่เฉยๆ นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าคนที่ถูกหักภาษี ณ ที่จ่ายไปแล้วจริงอยู่ที่ลูกค้าของคุณนะคะหักแล้วก็นำส่งไปแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการจ่ายล่วงหน้านะคะ มันไม่ใช่เป็นการ จ่ายภาษีทั้งหมดคุณจะต้องนำรายได้ทั้งหมดของคุณทั้งปีมาคำนวณนะคะเพื่อหาภาษีที่ต้องชำระที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะคะและถ้าเกิดว่าภาษีที่คุณถูกหักเอาไว้นะคะ มียอดที่เยอะกว่าภาษีที่ชำระจริงคุณก็มีสิทธิ์ที่จะขอคืนได้นะคะแต่ถ้าภาษีที่คุณถูกหักไปแล้วนะคะ ไม่ครบตามจำนวนที่ภาษีที่ต้องชำระคุณก็มีหน้าที่ที่ต้องชำระเพิ่มเพราะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจนะคะถ้าหากว่านำส่งไปแล้วแล้วคิดว่ามันจะจบแค่นั้นไม่ใช่นะคะ ต้องไปคำนวณใหม่อีกรอบหนึ่งสรุปยอดรวมทั้งปีอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อ คำนวณหายอดภาษีที่ต้องชำระที่แท้จริงออกมานะคะแล้วจะได้คืนหรือจะไม่ได้คืนก็ แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีไปนะคะ สิ่งที่3มีรายได้หลายทางเลย เอามายื่นภาษีแค่ตัวเดียวก็พอมั้ง นะคะอันนี้ก็เป็นการหลีกเลี่ยงนะคะภาษีของคนหลายๆคนนะคะแค่คิดว่า แค่ยื่นแบบพอเป็นพิธีเนาะ อย่างบางคนมีรายได้จากเงินเดือนนะคะมีรายได้จากการขายของนะคะมีรายได้จากค่าบริการนะคะหรือว่าไปรับจ็อบทำฟรีแลนซ์นะคะ มีรายได้หลายทางเลยนะคะแต่ก็เอาแค่เงินเดือนมายื่นภาษีอย่างเดียวก็ได้ นั่นเป็นความเข้าใจผิดอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าสรรพากรนะคะมีวิธีตรวจจับนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินที่เข้าบัญชีนะคะ 3,000 ครั้งนะคะหรือว่า400 ครั้งและไม่เกิน 2 ล้านบาทนะคะ เขาก็มีเป็นวิธีการหนึ่งนะคะ และก็ยังมีวิธีการอย่างอื่นอีกนะคะที่จะสามารถตรวจสอบคุณได้ว่าคุณมีเงินเข้ามีรายได้อื่น จริงหรือไม่นะคะและคุณได้ยื่นภาษีได้ยื่นรายได้ครบถ้วนหรือไม่ นะคะ มีหลายท่านแล้วนะคะที่โดนภาษีย้อนหลังเพราะเอาไปรวมคำนวณเป็นรายได้ไม่ครบถ้วนนะคะแล้วก็โดนเบี้ยปรับเงินเพิ่มโดนปรับอะไรกันไปนะเป็นที่เรียบร้อยอย่านะคะอย่าคิดว่าสรรพากรไม่มีทางรู้หรอกว่าเรามีรายได้ทางไหนบ้าง แค่รู้ว่าเรายื่นภาษีเรายื่นรายได้บ้างก็โอเคผ่านไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน นั่นคือเป็นความชะล่าใจที่ผิดพลาดมากๆนะคะ ก็ระวังข้อนี้ไว้ให้ดีๆข้อที่4ไม่ได้สมัครพร้อมเพย์จะไม่ได้เงินคืน อันนี้ก็เป็น ความเข้าใจผิดอีกข้อหนึ่งเลยนะคะเพราะว่า การที่เราสมัครพร้อมเพย์เราเปิดพร้อมเพย์กับธนาคารนะคะ เป็นการสนับสนุนของสรรพากรนะคะที่จะได้รับเงินเร็วกว่าใครนะคะ ได้รับคืนเงิน เร็วกว่าใครเลยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้คืนนะคะสรรพากรยังมีวิธีคืนเงินอีกหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่งจดหมายให้ไปรับเช็ค หรือส่งเช็คไปให้นะคะ หรือว่าโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ ตามที่แจ้งไว้กับสรรพากรนะคะ ก็ มีวิธีที่จะได้รับเงินคืนหลายวิธีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีพร้อมเพย์ก็ดีไปก็ได้เงินเร็วนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มีวิธีอื่นให้เลือกบริการอีกเยอะนะคะ แล้วถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้นะคะ ดีมีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์กับคุณ มีประโยชน์กับเพื่อนคุณนะคะ ช่วยแชร์นะคะ ช่วยแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ ช่วยกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามให้พิมพ์ด้วยนะคะ เพื่อที่พิมพ์จะได้มีกำลังใจไปทำคลิปนะคะ หาข้อมูลเกี่ยวกับภาษีเพิ่มเติมนะคะ มาเล่าให้ฟังกันนะคะ และถ้าใครอยากจะ รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับภาษีนะคะ เม้นบอกพิมพ์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะไป ทำคลิปสรุปมาให้นะคะ และก็ โปรดติดตามคลิปต่อไปของพิมพ์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ